สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนครับผม พบพ้อกับบ่าวผู้ไทยอีกคือเก่าครับผม ช่อง Amazing Thailand กินเที่ยวไทยเนาะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวผู้ไทยกะ ถือโอกาสนะครับ ขออนุญาตเพื่อนๆนะครับนำคลิป ที่ถ่ายไว้นะครับ แต่ก่อนในโควิดรอบที่ 3 นะครับ เอามาให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับผม เป็นคลิปที่ ไปเที่ยวสวนหลวงนะครับ ไปพักผ่อนนะครับ ไปสูดอากาศบริสุทธิ์นะครับ อยู่ใน สวนหลวงร.9ครับผม ช่วงนี้ก็ เนื่องด้วยโควิดนะครับ ก็เลยเฮ็ดให้เรา บ่ฮู้สิไปไสเนาะครับ ต้องอยู่บ้านนะครับ อยู่ห้องนะครับ หยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับ เพื่อความปลอดภัยของ ตัวเจ้าของเองแล้วก็คนรอบข้างเนาะครับเนาะ เราก็พยายาม save นะครับ save ความปลอดภัยให้เจ้าของ แล้วก็คนรอบข้างทั่วไปนะครับ มื้อนี้ก็เลยสิขออนุญาตเพื่อนๆนะครับ พามาชม ความงามนะครับ มาชมบรรยากาศนะครับของสวนหลวงร.9นะครับ ด้านในสวนหลวงร.9ก็สิมีการประดับตกแต่งนะครับด้วย พืชพันธุ์นะครับ หลากหลายชนิดนะครับบ่ว่าสิเป็นต้นไม้ดอกไม้นะครับ การจัดสวนนะครับ คือมันเหมาะแก่การที่สิมา พักผ่อนหย่อนใจนะครับสำหรับ ประชาชนทั่วไปนะครับที่ เข้ามานะครับ สถานที่ก็กว้างใหญ่ครับผม ช่อง Amazing Thailand กินเที่ยวไทยนะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ เพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะครับ ที่เข้ามากดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับเพื่อ ทางช่องนะครับได้ มีกำลังใจในการเอ็ดคลิปต่อไปครับผม คลิปนี้นะครับถ่ายทำไว้ก่อนโควิดรอบที่ 3 นะครับ เป็นช่วงโควิดรอบที่ 2 ที่เริ่มซาแล้วนะครับ เริ่มมีการ ปลดล็อกคลายล็อกในหลาย ๆ จุดนะครับ เราก็เลยได้มีโอกาสนะครับ ได้มีโอกาสพากัน ไปพักผ่อนนะครับ อยู่สวนหลวงร.9นะครับ สำหรับสวนหลวงร.9นะครับ ไปรอบใดนะครับก็ บ่เคยผิดหวังครับผมไปรอบ แต่ละรอบก็ ความงามนะครับก็ยังคงอยู่นะครับ เพราะว่า ในสวนก็สิมีการ ประดับตกแต่งนะครับ มีการผลัดเปลี่ยนนะครับ ต้นไม้ดอกไม้ในบางจุดที่ว่ามันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆนะครับ มารับชมกันนะครับ ถ้าช่วงนี้ไปบ่ได้ก็ มาเบิ่งคลิปของบ่าวผู้ไทยก่อนก็ได้ครับผม เพื่อจะได้คลายความคิดฮอดเนาะครับเนาะ
บ๊ายบายครับท่านผู้ชม
มาเที่ยวสวนหลวง ปอดแห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานคร คนเยอะมาก อากาศก็ร่มรื่น ดอกไม้ก็สวยนะลูกนะสวยไหม
สวยแล้ว
ปลาก็มีแต่ตัวใหญ่ๆ
แต่ตอนนี้ติดถลายล้มอยู่แล้วครับเนี่ย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ